สุดท้ายบอกชัดเจน 68 ทำสำเร็จแน่นอน รถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสาย
ซึ่งอันนี้เขากำลังทำอยู่เห็นบอกว่าภายไตรมาส 3 นะไตรมาส
ครับ
3 ของปีหน้าปี 68 นี่ทำแน่ เนื่องจากตอนนี้สร้างเรียกว่า Infra Fund
Infra Fund
Infra Fund ประมาณสัก 300,000 ล้าน
ต้องใช้ใช่ไหม
ต้องใช้เพื่อมาซื้อสัมปทานที่เหลือของรถไฟฟ้าทั้งหมดเนี่ยเข้ามานะ
Infrastructure Fund นะ
Infrastructure Fund
ซึ่งต้องพูดถึงเรื่อง 20 บาทนะตอนนายกแถลงเนี่ยหันไปเลยหันไปหาท่านรองนายกเลย
หันไปดูซันนี่ สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรับผิดชอบเรื่องนี้
อ้าวเพราะ เป็นเจ้าของไง เป็นเจ้าของนโยบาย
ใช่
ใช่
อ้าวเสร็จแล้วการแถลงเนี่ยที่น่าสนใจเดี๋ยวไปดูว่าใน 12 นโยบายนั้นท่านนายกมองถึงแนวทางมองถึงโอกาสว่าอย่างไรครับ
เวลาไปไหนเรามีเงิน 20 บาทในกระเป๋าก็สามารถขึ้นรถไฟฟ้าได้เลยนะคะ แล้วถ้ามากกว่า 20 บาทนั้นก็ถือว่าเป็นรัฐบาลก็เติมไว้ในกระเป๋าของประชาชนเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ 20 บาทตลอดสายจะเกิดขึ้นแน่นอนในปีหน้านี้ 2568 ค่ะ บ้านเพื่อคนไทยค่ะ ก็บ้านเพื่อคนไทยนี้นะคะ ก็จะใช้พื้นที่ของรัฐที่ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรนะคะ ในพื้นที่ที่มีทำเลที่ดี เดินทางสะดวกใกล้รถไฟฟ้า ใกล้ตัวเมืองนะคะ ใกล้ facility ต่างๆในประเทศนะคะ เราก็จะเริ่มพื้นที่ของการรถไฟในกรุงเทพนะคะ ซึ่งก็จะสร้างคอนโดที่มีคุณภาพนะคะ แล้วก็เริ่มต้นที่ประมาณ 30 ตารางเมตรนะคะ ห้องดีๆ มีเฟอร์นิเจอร์ที่จะสามารถอยู่และรู้สึกกลับบ้าน แล้วก็สบายใจมีแรงออกไปทำงานได้นะคะ ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลมองเห็น การแก้หนี้ครัวเรือนค่ะ เป็นปัญหาที่ ยิ่งใหญ่นะคะ เราก็สร้างความร่วมมือค่ะ จากธนาคารแห่งประเทศไทย แล้วก็ธนาคารพาณิชย์ของไทยค่ะ โดยให้ทั้งสองฝ่ายนะคะ ตกลงกันค่ะ ที่จะลดการส่งเงินเข้ากองทุนฟื้นฟู 0.23% ค่ะ ทำให้ประชาชนพัก การจ่ายดอกเบี้ยเป็นเวลา 3 ปี และเงินทุกบาททุกสตางค์ที่จ่าย จะเป็นเงินที่จ่ายเพื่อลดเงินต้น เฟสต่อไป เฟสนี้จะเป็นสำหรับผู้สูงอายุนะคะ ก็จะประมาณ 4 ล้านรายด้วยกันค่ะ จะสามารถรับเงิน 10,000 บาท ได้นะคะ ไม่เกินตรุษจีนนี้ ไม่ได้มาในรูปแบบของซองอั่งเปานะคะ แต่ว่าจะมาในรูปแบบของเงินสดค่ะ เฟสที่ 3 ค่ะสำหรับบุคคลทั่วไปนี้ก็จะเกิดขึ้น ภายในปี 2568 แน่นอนค่ะ นโยบายต่างๆ ต้องจับต้องได้ค่ะ นี่คือ 2568 นะคะ โอกาสของประเทศไทยที่จะทำได้จริงค่ะ และแน่นอนค่ะว่าปีหน้านี้ 2568 ประเทศไทยจะเป็นปีแห่งโอกาสของคนไทยทุกๆคนค่ะ
นอกจากการแถลง 12 นโยบายที่เป็นโอกาสของปีหน้าแล้วเนี่ยท่านการแถลงครั้งนี้มันมีน่าสนใจตรงว่าแบ่งงานเลย
โอ้ ไม่ใช่แบ่งงานฝ่ายค้านและ นักวิชาการก็บอกว่ามันแถลงนโยบายหรือสั่งการโชว์
สั่งการ
สั่งการโชว์ไหม
สั่งการโชว์ว่า
เอานะ ถ้ามีใจเป็นธรรมนะ ต้องดูว่านายกเนี่ยพูดว่าทำเองคนเดียวไม่สำเร็จได้เรียนรู้งานมาแล้วว่าการทำงานเป็นทีมยังไง
ที่ผมบอกเนี่ย
เพราะฉะนั้นกระบวนการหลังจากนี้ไปเมื่อมีโครงการก็จะมอบหมายรองนายกไปเกาะติด
คือ จะเรียกสั่งการโชว์หรือบอกพับลิกบอกประชาชนให้เห็นว่าโครงการนี้ใครดูแลเพราะเรื่องว่า
รถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสาย
เมื่อกี้ไง นั่นแหละ
แล้วก็ที่วิจารณ์กันเยอะบอกว่าสุดท้ายนายกบอกว่าท่านรองนายกรัฐมนตรี
ทำได้ไหมถามไหม
ทำได้ไหมท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคมนาคมไปลองควบแล้วพยักหน้าทำได้
พยักหน้าเลย ทำได้
ทำได้
ท่านรองสุริยะ
ที่ผมบอกอะไตรมาส 3 บอกว่าจะทำน้ำท่วมน้ำแล้งบริหารจัดการเนี่ย
ครับอ้าวน้ำท่วมน้ำแล้ง รองนายกเหมือนกัน
ก็ รองนายกนะฮะ
สองรอง
สองรองเพราะว่าคุณประเสริฐจันทรรวงทองเป็นรองนายกดูแลกระทรวง DES เนี่ย เรื่องที่เขาวิจารณ์มากที่สุดเรื่องอะไรรู้ไหม
เรื่องอะไร
การแจ้งเตือนภัย
หน้าที่ของ DS
หน้าที่ของ DES เลย
และก็ครั้งนี้นะเรื่องน้ำท่วมแล้งมันมีเรื่องของขุดคลองขุดอะไร
ขุดคลองขุดดิน
มันมีกฎหมายถ้าขุดดินไปขายเนี่ยผิดนะเพราะฉะนั้นเกี่ยวข้องกับกระทรวงอะไรกระทรวงคมนาคมเพราะฉะนั้นท่านรองสุริยะเนี่ยต้องดูแล
ต้องไปแก้กฎหมาย กระทรวงคมนาคม
ผมว่านายกอุ๊งอิ๊งละเอียดมากรอบนี้จะขุดดินเพื่อเอาดินให้ชาวบ้านเอาไปขายได้ ละเอียด
ซึ่งมันเกี่ยวกับฟลัดเวย์ต่างๆเนี่ย
คือเดิมเนี่ยกฎหมายเนี่ยสมมุติว่าเราขุดดินนะในที่ดินสาธารณะหรือดินชาวบ้านเนี่ยนะต้องกองไว้ตรงนั้นแหละ
ครับ ของตรงนั้นใช่ไหม
ถูก
เพราะว่า
กฎหมายนะ
ขนย้ายไปขายไม่ได้
แต่อันนี้พยายามจะแก้กฎหมายตรงนี้
ใช่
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 เกี่ยวข้องกับน้ำแล้งน้ำท่วมเนี่ย
ใช่
น่าสนใจอ่ะมาเรื่องของ SML แน่นอน
SNL
ท่านรองพิชัยชุนหะวชิระแน่นอนนะตรงนี้
ครับ
นี่กระจายอำนาจในการบริหารจัดการและสร้างอาชีพในระดับชุมชนครับ แบ่งงานกันทำนะเอา
อ้าว หนึ่งอำเภอหนึ่งทุนการศึกษาล่ะ
หนึ่งอำเภอหนึ่งทุนการศึกษานะครับ
เฮ้ยต้องมาเกี่ยว ข้องคนเยอะนะ
เกี่ยวข้องกับคนเยอะเพราะอันนี้เนี่ยก็ต้องดูนะฮะว่า เกี่ยวข้องกับอะไรทุนการศึกษาซึ่งจะไปเน้นเรื่องของเทคโนโลยีมากขึ้น
เทคโนโลยี AI
ใช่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 ให้ทุนด้านนี้นะ
แล้วก็เรื่องของคมนาคมนะฮะ ก็จะไปเรื่องของการเข้าสู่ระบบการตลาด
แล้วก็ท่าน
มหาดไทยเกี่ยวข้องเพราะอำเภออยู่การบริหารของมหาดไทย
เกี่ยวข้องถูกต้อง
จริงๆนะก็คือโรงเรียน
ครับ
อยู่ในกระทรวงศึกษาธิการที่มหาดไทยหัวหน้ามหาดไทยดูแล
มาเรื่องของดิจิทัลวอลเล็ตในปีหน้าแน่นอนครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและรองนายกพิชัยชุณหวชิระ
ครับ คือ
ดูแล
18-19 ล้านคนเนี่ยเงินสดแล้ว
เงินสดไอ้นี้ก็
เงินสด
ผู้สูงวัยเงินสดนี่26 ล้านคน
ไปลุ้นเนี่ยนะฮะว่า 26.4 ล้านเนี่ย
ที่นายกบอก
จะทำดิจิตอลวอลเล็ตได้จริงๆไหม
รูปแบบดิจิทัลวอลเล็ตแบบไหน26ล้านคน
นี่แหละ stablecoin นั่นแหละคูปอง gift voucher นั่นแหละ
Future Employment
ส่วน นี่มอบสองคนครับ
ครับ
สองรองครับ
รองประเสริฐจันทรรวงทองดูเรื่องอะไร AI E พวกเหล่านี้
ครับ
เพื่อสร้าง
ฮะ
รองรับอาชีพในอนาคต
ครับ
และท่านรองพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคดูเรื่องของ Green Energy ครับ
พลังงาน ใช่
Green Energy กับ EV ที่จะสร้างบุคลากรขึ้นไป
EV
เพราะมันต้องสัมพันธ์กันเนื่องจากว่าเวลา พวกอะไรพวกที่จะมาสร้างดิจิตอลสร้างเทคโนโลยีเนี่ยนะ
ครับ
พวกนี้ ต้องการไฟฟ้า green ใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่
ทีนี้เนี่ยนโยบายของกระทรวงพลังงานจะเป็นไปตามนั้นไหม
ต้องตอบโจทย์ให้ได้
อยู่ๆเนี่ย รัฐมนตรีพลังงานสั่งระงับเรื่องของการประมูลโรงไฟฟ้า
ไม่เห็นด้วย
renew โรงไฟฟ้าพลังงานสะอาดไปแล้ว
ก็มา
2,100 เมกะวัตต์
คนละทางเลยเหรอ
คนละทาง
ก็นั่นน่ะสิ
เอามาดูเศรษฐกิจนอกระบบว่าท่านรองพิชัยเป็นคนกำกับดูแลนะ
ครับ
ที่จะเคลื่อนเรื่องนี้ต่อ
เคลื่อนเรื่องของการทำธุรกิจใต้ดินให้มาอยู่ในระบบภาษี
เรื่องแก้ปัญหาฝุ่น PM 2.5 คิดว่าทำไมท่านรองประเสริฐเรื่องนี้
ท่านรองประเสริฐเนี่ยน่าจะดูเรื่องกระทรวงทรัพย์ด้วย
กระทรวงทรัพย์ด้วยใช่ใช่ใช่กำกับด้วยนี่ยาเสพติดต้องคนนี้เลย
ครับ
คนนี้ครับภูมิธรรมเวชยชัย
ต้องบูรณาการหลายกระทรวง
ใช่
ท่านรองภูมิธรรม
มั่นคง
มั่นคงด้วย
ทหารตำรวจ
เอา
ยุติธรรม
งี้นะ12นโยบายที่บอกว่าจะทำน่ะ
ครับ
เอาสักเรื่องหนึ่งให้เห็นเป็นรูปธรรมใน3 เดือน6 เดือนได้ไหม
อ่ะบ้านเพื่อคนไทยสองคนนี้ครับ
โอ้โหนี่สองคนนี้แหละครับแต่ทำไมรัฐมนตรี
ที่รถไฟที่รถไฟ
อ๋อที่รถไฟ
ที่รถไฟใช่ที่รถไฟ
แต่เงินน่ะใช่
ใช่เงินนุใช่ที่รถไฟไอ้นี่เรื่องของโอ้แก้หนี้แล้วรองวิชัย
แค่นี้ ครับ
โอ้นี่เรื่องของ
ปลดล็อกทุนผูกขาดเอาละสิคราวนี้คุณพีรพันธ์ได้ลบกับทุนแน่นอน
อ้าว คุณพลังงานชัดเจน
<laughs> คุณพิชัยก็ลบกับทุนแน่นอน
เหรอ
นโยบายนะก็ต้องบอกว่าถ้านี่หมดแล้วใช่ไหมถ้าดูนะฮะว่าเรื่องของการมอบหมายเนี่ยคนที่งานหนักที่สุดเนี่ยดูแล้วคือคุณพิชัย
คุณพิชัยเหรอ
เอ้าต้องเงินบริหารจัดการขอสอมาต่อมาระดับรองลงมาคือคุณสุริยะ
แล้วฝ่ายค้านก็มองไงฮะนายกแถลงฝ่ายค้าน
โอ้ที่ผมบอกอะ
เป็นไง
ฝ่ายค้านบอกว่า นะทำไมนายกเนี่ยนะไม่แถลงผลงานไปสร้างความคาดหวัง
ครับ
ไหนบอกแถลงผลงาน อะไร90 วัน
90 วันใช่ไหม
ไม่มีผลงานและไม่ตรงปก
ก็บอก
เอาไม่ตรงปกแล้วโอ
อ๋อ ก็เขาบอกแล้วว่าเขาจะชี้แจงเขา
้
ครับ
บอกแล้วโอกาสประเทศไทยในปี 2568
นั่นคือโอกาสของประเทศไทยนั่นคือโอกาสของท่านนายกแพทองธารชินวัตร